ทุกคน นี่คือพานุ ครีเอทีฟใหม่ของเรา ฉันรับมาช่วยรายการถามตรงกับปัญชลี ไปนั่งตรงนู้น ที่ฉันรับพนักงานใหม่เข้ามาเนี่ย เพราะเห็นว่าทีมงานทำงานโหลดเต็มที ทำงานไร้ประสิทธิภาพขึ้นทุกวัน ต่อไปนี้ แอนดาวจอย รับผิดชอบรายการกระแสข่าวเช้า ส่วนพานุกับแพรพันธ์ รับผิดชอบรายการดึกถามตรงกับปัญชลี
และผมนะครับคุณลี
ท็อปเป็นผู้ช่วยฉันต้องอยู่ช่วยทั้งสองรายการ ต่อไปจะประชุมเรื่องรายการถามตรงกับปัญชลี แอนดาวจอยไม่เกี่ยวไปได้
ค่ะ
แขกรับเชิญคืนพรุ่งนี้เป็นใครดี
ผมว่าฝรั่ง ที่สร้างมูลนิธิเด็ก ที่ชุมชนแออัดก็น่าสนใจดีนะครับ ต่อสู้กับพวกคนร้ายค้ายาเสพติด โดนลักลอบทำร้าย แต่ก็ไม่เคยหนีไปไหน
ฝรั่งไหน ทำไมไม่เห็นเคยได้ยินเลย
ออกสกู๊ปข่าว BBC ในอังกฤษน่ะ
พานุว่าจบจากอังกฤษ
ค่ะ โถ ไอเด็กนอก
มีอะไรเหรอ
เปล่าค่ะ
เปล่าครับ
ที่เมื่อกี้พานุเสนอมาเนี่ยก็น่าสนใจดีนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเธอไปสัมภาษณ์เขาแล้วก็อัดเทปให้ฉันฟัง จะได้รู้ว่ามีข้อมูลมากพอที่จะออกรายการหรือเปล่า
ครับ
แพรพันธ์
ค่ะ
ไปกับเขา
ค่ะ
ท็อปที่ให้โทรหาคุณอนันต์น่ะเขาว่ายังไงบ้างเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
เวรกรรมอะไรนะ เราถึงหนีกันไม่พ้น
ก็ ดวงพวกเราคงสมพงษ์กันมั้ง
สองคนนี้ดูสนิทกันดีนะ
แพรเป็นเพื่อนดาวสมัยมหาวิทยาลัยนะคะ
งั้นดีเลย งั้นกลางวันน่ะดาวพาแพรไปกินข้าวด้วย พี่ไม่อยู่จะออกไปทำข่าว
มาจากสถาบันเดียวกัน เรารักกันดูแลกันอยู่แล้วค่ะ
ถ้าอยากได้นัก ก็ไม่แย่งไปอย่างฉัน ไม่เคยกลัวใคร ต้องยอมให้เธอ ต้องนั่งร้องไห้แบบนั้นเธอคงจะฝัน อยากแย่งความรัก ก็ลองดูจะได้รู้ว่าคนอย่างฉัน ยอมเสียทุกอย่าง แต่จะไม่มีทางเสียเขาให้เธอ